ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางน้ำทิพย์ โคตศิลป์ ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดเนินสะอาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก ข้อมูลพื้นฐาน นางน้ำทิพย์ โคตศิลป์ เกิดเมื่อวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2517 เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ ที่อยู่ 26 หมู่ที่ 6 ตำบลพิกุลออก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดสะพาน จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านนานายกพิทยากร ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติการทำงานปี 2539 อาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านคลองคันฉอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต 1 ปี 2542 ครูคศ1 โรงเรียนบ้านทุ่งพลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต 1 ปี 2546 ครูคศ2 โรงเรียนบ้านทุ่งพลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต 1 ปี 2550 ครูคศ3 โรงเรียนบ้านเขามะกา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต 1 ปี 2566 ผู้อำนวยการ โรงเรียนวัดเนินสะอาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก โรงเรียนวัดเนินสะอาด ตั้งอยู่หมู่ที่ 16 ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก จำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 10 คน ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 4 คน บุคลากร 2 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 40 คน ชั้นอนุบาล 1-3 จำนวน 8 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 32 คน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางาน ตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริการวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการริเริ่ม พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้องมีกระบวนการที่ถูกต้อง และผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษา มีความทันสมัย สอดคล้อง กับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหารครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่ม พัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน คือ มีวิสัยทัศน์ จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้าง เวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา แนวดำเนินการจัดการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผล 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้ามีการริเริ่ม พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือ วัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนา กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุง พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ 1.4 การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าริเริ่ม พัฒนา ส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและนำไปปรับปรุง 1.5 การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ข้าพเจ้านิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการริเริ่ม พัฒนา ส่งเสริม กระบวนการแลกเปลี่ยน เรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 1.6 การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา การจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ข้าพเจ้าศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา การจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนา การจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ข้าพเจ้าบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าริเริ่ม พัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการ เกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตาม และประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุง 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าริเริ่ม พัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ข้าพเจ้าบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการ สอดคล้องกับมาตรฐานพลังงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมาย 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้าบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่ม พัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าริเริ่ม พัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ข้าพเจ้าจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาและรอบรู้ ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการ สถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการนำความรู้ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพ ผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่อง การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้การนิเทศภายในของโรงเรียนวัดเนินสะอาด ด้วยรูปแบบ SMILE Model 1. วิธีการดำเนินการ 1.1 ศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาและความต้องการ 1.2 การวางแผนการนิเทศ 1.3 สร้างสื่อและเครื่องมือนิเทศ 1.4 การปฏิบัติการนิเทศ Sharing Goals สร้างเป้าหมายร่วมกัน โดยผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ ประชุมร่วมกันเพื่อมอบนโยบาย กำหนดเป้าหมายพัฒนาผลสัมฤทธิ์ตลอดปีการศึกษา Making แข่งขันทำหน้าที่ เป็นขั้นตอนการปฏิบัติงานตามหน้าที่ของแต่ละบุคคล คือ การปฏิบัติงานของผู้รับการนิเทศครู การปฏิบัติงานของผู้ให้การนิเทศ ผู้นิเทศ L Learning เพิ่มพูนการเรียนรู้ เป็นขั้นตอนการใช้ชุมชนวิชาชีพแห่งการเรียนรู้ PLC ในระดับโรงเรียน มีการระดมความคิดในการแก้ปัญหาจากสารสนเทศครูเข้ามามีส่วนร่วม ในการขับเคลื่อนการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน E Evaluation สู่ความสำเร็จ เป็นขั้นตอนการตรวจสอบผลการปฏิบัติงานตามแผนพัฒนาสำเร็จตามเป้าหมาย 1.5 ประเมินผลและรายงาน 2. ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครู และสถานศึกษา ที่คาดหวัง 2.1 เชิงปริมาณ 1. นักเรียน80%นักเรียนปฐมวัยได้รับการพัฒนาให้มีมาตรฐานตามค่าเป้าหมายของโรงเรียน80%นักเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการพัฒนาให้มีมาตรฐานตามค่าเป้าหมายของโรงเรียน 2. ครู80%ครูผู้สอนจัดกระบวนการเรียนการสอนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของประเทศ80%ครูผู้สอนมีนวัตกรรมที่นำมาใช้ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน 3. โรงเรียน80%โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารจัดการ และมีมาตรฐานตามค่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด 2.2 เชิงคุณภาพ 1. โรงเรียนมีรูปแบบและกระบวนการในการนิเทศภายในสำหรับเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 2. เกิดคุณภาพผู้เรียน สามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ ได้สูงขึ้น กว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา เกิดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนการสอน ขอขอบคุณ คณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เป็นอย่างสูง